ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับปลาสวรรค์ทีวีตอนที่ สามสิบสี่ นะครับ วันนี้อาจจะเห็นแบบล้นๆออกมาหน่อย ก็เป็นรีวิวเคสตัวเล็กๆครับ เล็กจริงๆ ของ coolermaster ในรุ่น Elite หนึ่งร้อยยี่สิบ Advanced นะครับ กล่องเห็นมันวางบนโต๊ะได้ก็น่าจะรู้มันเล็กขนาดไหน เดี๋ยวผมขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ ในกล่องก็มีคู่มือนะครับ เรียบร้อยครับ ขนาดไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกมุมและเทียบกับ หกเก้าศูนย์ ของผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อเทียบกับ ซี เอ็ม หกเก้าศูนย์ Gen สอง นะครับ มีขายอยู่หลายร้าน ไม่รู้มันสูงยังไงไปดูได้นะครับ ความสูงเคสตัวนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งของ ซี เอ็ม หกเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนความลึกนะครับ ก็จะเกือบเกือบเท่าครับ นี่ข้างหลังด้านหน้ามันเท่ากันนะครับ ข้างหลังจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ลองสังเกตดู ต่อมาเดี๋ยวก็กลับไปมุมเดิมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูเปิดเคสตัวนี้ให้ดูกันว่ามันมีอะไรข้างในยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มาดูด้านหน้าของมันกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีปุ่ม power นะครับ ปุ่ม reset ไฟ hard disk นะครับ เป็นไฟ hard disk สีอะไรไม่รู้ พอร์ต ยู เอส บี สาม นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบอะไร ยู เอส บี สอง ได้ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีตรงนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี สอง นะครับ ให้มาสองพอร์ต ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องหูฟัง ช่องไมโครโฟน เหมือนกันครับ เสียบนี่อย่างนี้ มันจะหันมาด้านนี้นะครับ ด้านบนจะอยู่ด้านนี้ ต่อมาตรงนี้เป็นช่องสำหรับ Drive ดี วี ดี ขนาดปกตินะครับ นี่ แบบนี้ไม่ต้องใช้ไดรฟ์แบบบางหรือแบบอะไรนะครับ ใช้แบบปกติที่ใช้ใน พี ซี case ทั่วไปได้เลยนะครับนะกระแทกไปรอบหนึ่ง มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ power supply แบบ itx ปกตินะครับ คือ power supply ที่ใช้ใน พี ซี ทั่วไปเลย ตรงนี้เป็นช่องร้อยสายยาง ร้อยสายไฟ สายอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่านิ้วไปแหย่มเล่นมากนะ หนุกดี <laughs> พี ซี ไอ อี ครับ มีมาให้สองช่อง จะใส่การ์ดจอ การ์ดแลน การ์ดเหวอะไรก็ใส่ไปครับ สองช่องนะครับ ตรงนี้เป็นช่องปิด ไอ โอ Shield ของบอร์ดนะครับ เหมือนทั่วไปเลย มีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่า ด้านข้างนะครับ จะเป็น รูๆครับ นะครับ มีพัดลมเล็กๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน ด้านบนเหมือนกัน มีเป็นตะแกรงนะครับ มีฟิลเตอร์ให้ด้วย กันฝุ่นเข้านะครับ ซึ่งกันอากาศเข้าด้วยบางส่วน ด้านซ้ายเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นช่องลมเข้าสำหรับการ์ดจอด้วยนะครับ เปิดฝากัน ขันมาจากโรงมาแน่นมากครับ แน่นจริงๆ ดึงหลังนะครับ ดึงหลังหรือเปล่า ดึงหลังหรือเปล่า อ๋อ ยกก่อนก็ได้นะครับ ยกก่อนได้ไหม ยกก่อน แล้วก็ดึง อ่า แล้วก็เปิด ตรงนี้เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ เริ่มด้วยถุงนี้ก่อน อันนี้เป็นถุงใส่น็อตนะครับ ก็ตามเคสตระกูล Elite แหละครับ ให้มาเป็นถุงๆนี้แหละ ตรงนี้มีถาดสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมตัวที่สาม และตรงนี้ก็เป็น cable tie นะครับ ซึ่งไม่น่าเกลียดที่แบบบางบางยี่ห้อบางรุ่นมันให้มาเส้นสองเส้นนะครับ อันนี้ให้มาโอเค ยังอยู่ในจำนวนที่สามารถจัดสายได้นะครับ และที่เหลือก็เป็นพวกน็อตธรรมดานะครับ แล้วก็มีลำโพงเมนบอร์ดมาให้อันหนึ่งนะครับ นี่ โอเค ถุงนี้จบไป มาดูที่สายกันนี้ครับ มีอะไรให้บ้างนะครับ อ่า มันจะแยกเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นของฝั่งโน้นไป ฝั่งนี้ก็เป็นของฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี ยู เอส บี สอง นะครับ ขั้วต่อ ยู เอส บี สอง แล้วก็ Audio ครับ Front Panel Audio ช่องไมค์กับหูฟังนะครับ มี เอช ดี กับ เอ ซี เก้าเจ็ด บอร์ดเก่าก็ใส่ได้ครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นปลาหมึกเลย พวก เอ่อ อะไรอะ สวิตช์หน้าเครื่องครับ มีมาให้พอเหมาะพอควร และนี้ก็คือ ยู เอส บี สาม นะครับ เป็นแบบ internal ไม่ต้องแบบอ้อมสายไปเสียบหลังเครื่องแล้วนะครับ บอร์ดใครไม่มี internal ยู เอส บี สาม ก็โชคร้ายไป อดใช้นะครับ เพราะมันไม่ให้ตัวแปลง ยู เอส บี สาม to ยู เอส บี สอง มา และอย่างที่เห็นไปก่อนหน้ามันมีพอร์ตเดียวนะครับ ไม่แคร์ เพราะบอร์ดที่ผมจะประกอบก็ไม่มี ต่อมาเป็นพัดลมนะครับ พัดลมจิ๋วตามเคส เป็นพัดลมแปดเซนแบบบางครับ ก็ไม่รู้เสียงจะดังหรือเปล่า เดี๋ยวประกอบเสร็จน่าจะมีให้ฟังนะครับ เป็นขั้วต่อได้ทั้งโมเล็ก พอเราดึงโมเล็กออกก็กลายเป็นสาม pin ได้ อ่า แจ่ม ด้านหน้าเหมือนกันครับ เป็นพัดลมขนาดเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเปิดดู อ่าไหนๆก็เปิดดูด้านหน้าเลย ดึงนะครับ ดึง ถ้าดึงจะออก ดึงยากดีเหลือเกิน ของมันยังซิงอยู่ อ่ะ นี่นะครับ ฝามันจะหลุดออกมาอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวสายอะไรขาดนะครับ เพราะมันไม่มีสายอะไรต่ออยู่ ตรงนี้ ด้านหน้าก็ ยู เอส บี สอง ยู เอส บี สาม ปุ่มเปิดปิดเครื่อง พัดลมครับ ขนาด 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 สิบสอง เซนนะครับ พัดลมทั่วไปเลย ใบรู้สึกมันจะเหมือนรุ่นซิงค์ใหม่ๆครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่มันไม่เป็นใบใสแค่นั้นนะครับ ตรงนี้ก็สายเข้าไปในเครื่องนะครับ เป็น connector นี้ ต่อมามาดูของช่องใส่ ดี วี ดี กันครับ หลายคนที่ไม่กล้าเล่น Mini itx เพราะอะไร Power Supply แพง ดี วี ดี แพง ต้องซื้อแบบ slim ของโน้ตบุ๊ก ไอ้นี้ไม่ต้องครับ ของเดสก์ท็อป ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบถาดครับ แถมตัวแปลง เอส เอส ดี มาให้ด้วยนะครับ ไม่ได้แถมมาอันเดียวนะ แถมมาสองอัน ผมเจอปัญหานิดหนึ่งด้วยเคสมันเล็กนะครับ สายตรงนี้มันติด ก็ต้องเวลาดึงออกก็ต้องจัดกันดีๆนะครับ นี่แถมมาให้สองชุด จำนะ ก็อีกชุดหนึ่งอันนี้นะครับ อันนี้ที่เขาไม่ได้ใส่มาให้เพราะว่ามันเราต้องเอาอันนี้ไปประกบกับฮาร์ดดิสก์แล้วฮาร์ดดิสก์สไลด์เข้าไปนะครับ ต่อมาเป็นช่องใส่ power supply นะครับ ตรงนี้ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะหยิบ power supply มาแว็บเป็นของ Seasonic นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ แล้วก็ที่ใช้ในตอนที่แล้วด้วยนะครับ เป็น power supply เครื่องเดสก์ท็อปธรรมดาเนี่ยครับ พัดลมใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ ใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าให้ถอดอันนี้ออกก่อนแล้วค่อยใส่นะ แต่ผมไม่ ผมจะใส่จากข้างบน นี่ครับ power supply desktop ใส่ได้สบายนะครับ ไม่ต้องมากลัวหาว่า power supply ยาก power supply desktop อะครับ ใส่ไปเถอะ หรือจะเอา อี เอ เอ็กซ์ ข้างหลังอะของผมนั่นอะที่ใส่อยู่หกเก้าศูนย์นั่นอะมาใส่ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นขนาดมาตรฐานและความยาวครับ เหลือบาน เนี่ยครับ ช่องระหว่าง power supply ตรงนี้นะครับ กับหน้าเคส ก็ power supply ยาวๆครับ พวก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ใส่ได้สบาย แต่ถามว่าใครมันจะมา เอส แอล ไอ ในเคสเล็กๆแบบนี้ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะ เพราะว่าการ์ดจอตรงนี้มันใส่ได้แค่สองสล็อตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวลองใส่การ์ดจอให้ดู ตัวที่ไม่ใส่บอร์ดเนี่ยแหละนี่ครับ การ์ดที่ยาวที่สุดที่ผมมีตอนนี้ก็คือ จี ที เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ Ti ครับ ไม่มีการ์ดที่แรงกว่านี้แล้ว ตอนนี้คือปัญหาคือสาย power supply ครับ มันโดนการ์ดผม ไม่ต้องยึดก็ได้น็อต นะครับ นี่การ์ดจอแบบสองสล็อตใส่ได้นะครับ แต่ สองจุดห้า สล็อตหรือสามสล็อตจะใส่ไม่ได้นะครับ ติดพัดลม ตรงนี้นะครับนี่พัดลมผม พัดลมใบมันหักผมโมแล้ว มันจะเลยมานิดหนึ่งนะครับ ส่วนความยาวนะครับที่เหลือ สังเกตว่า ห้าสิบ Ti ก็เป็นการ์ดระดับกลางๆนะครับ กินพื้นที่ประมาณครึ่งเคส ท่านสามารถใส่ยาวได้ถึงชนหน้านี่เลยครับ ชนตรงนี้ได้เลย จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ หกเก้าศูนย์ เอช ดี หกเก้า อะไร หกเก้าเจ็ดศูนย์ อะไร หกเจ็ดเก้าศูนย์หก อะไรไม่รู้นั่นแหละ ตัวท็อปของเขาอะนะครับ ใส่ได้ เพราะว่า มันยาวอะเดี๋ยวผมหาไม้บรรทัดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ไม้บรรทัด ก็ การ์ดเกินไม้บรรทัดนะครับ หรือการ์ดเกิน สิบสอง นิ้วอะใส่ได้ นะ โอเค ตรงนี้ก็จบไป ก็เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องให้ดูนะครับ ประกอบก็คอยผมประกอบแป๊บหนึ่ง เชื่อว่าไม่เกินห้าวิผมกลับมา ก็ประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สเปคก็เหมือนกับตอนที่ สามสิบสาม นะครับ ก็คือ บอร์ด Gigabyte เอ่อ อะไรวะ เอ เจ็ด ห้า เอ็น ขีด ยู เอส บี สาม ซี พี ยู เป็น เอ หก สามพันหกร้อยห้าสิบ พร้อม sink เดิมนะครับ sink เดิมของมันเลยไม่ได้เปลี่ยน sink Solid State ของ โอ ซี แซด แล้วก็เพิ่ม Hard Disk ของ Seagate ขนาด ห้าร้อย กิกะไบต์ มาอีกตัวหนึ่ง ได ดี วี ดี Power Supply Seasonic นะครับ แล้วพัดลม พัดลมหน้านะครับ อยู่เหมือนเดิม แต่พัดลมด้านหลังนะครับนี่ ผมถอดออกไปแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะโล่งไปเลย เพราะว่าผมต้องการให้เงียบที่สุดแล้วจากที่ผมทดลองมาแล้ว พัดลมตัวนั้นไม่ค่อยช่วยอะไรมาก ผมก็เลย สำหรับเคสตัวนี้เดี๋ยวผมขึ้นอุณหภูมิให้ดูว่าปิดฝาแล้วใช้ในห้องที่ไม่แอร์นะครับ อุณหภูมิประมาณเกือบ สามสิบ องศา อุณหภูมิห้องนะครับ มันจะเย็นได้ขนาดไหนนะครับ ดูกันเนี่ยอยู่ด้านขวานะ อ่า แล้วถามเรื่องความเงียบนะครับ เงียบไหม ตอนนี้ห้องผมไม่ได้เปิดแอร์ ไม่ได้เปิดพัดลม เดี๋ยวผมจะเอา iPhone ที่อัดเสียงอยู่เนี่ยนะครับ ไปจ่อใกล้ๆให้ฟัง น่า น่าจะได้ยินกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเงียบครับ เมื่อปิดฝาลงไปแล้วก็ถือว่าเงียบเลยแหละ ก็เหมาะกับการเป็น Home Theater พี ซี นะครับ ต่อขึ้นทีวีเอาไว้ดูหนังฟังเพลง หรือจะ write แผ่นอะไรก็ได้ เพราะได ดี วี ดี เป็นไดขนาดเต็ม ไม่ต้องแบบ slim นะครับ ไม่แพงตัวละ ห้าหกร้อย สำหรับเคสตัวนี้ผมก็ขอสรุปว่าโคตรคุ้มนะครับ อย่างแรกเลยคือ ได ดี วี ดี Power Supply นะครับ เป็นขนาดแบบของ พี ซี ทั่วไปเลยนะครับ มันใส่ได้ไม่ต้องไปซื้อแบบเล็กพิเศษมา ก็คือประหยัดงบไปได้หลายพันอยู่นะครับ แล้วก็ช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้มา สาม ช่อง แล้วก็แถมตัวแปลงของ เอส เอส ดี มาให้ สอง อันนะครับ ถือว่าเยอะนะสำหรับเคสราคา พันสามร้อย ต่อมาบอร์ดเป็นบอร์ด itx ธรรมดาครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็เรื่องพัดลมที่แถมมาให้ถือว่าเงียบดีครับ พัดลมแถมมาให้ สอง ตัวตรงนี้นะครับ ตรงอื่นมีอะไรไหมการ์ดจอครับ โคตรพ่อโคตรแม่ใส่ได้หมดทุกตัว ตัวท็อปของค่ายไหนก็ใส่มันไปเถอะนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ปลาสวรรค์ทีวีก็คงต้องพูดเหมือนเดิมครับ ก็พบกันใหม่ในคราวหน้าในตอนต่อไปนะครับ หรือในแฟนเพจก็ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดฟิชเฮเว่น นะครับ อย่างที่ขึ้นอยู่บนจอณขณะนี้ ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับปลาสวรรค์ทีวีอาทิตย์นี้ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ